คนขโมยค่ะ อันนี้คือเป็นปัญหาใหญ่ของเราเลย เหลือแค่2ลูก ต้นนี้คือโดนตัดไปหมดเลยนะ ปีนี้ก็ที่โดนขโมยเลยเฉยๆเนี่ยเกือบ100กิโลค่ะ กิโลกรัมละ160 บาทนะคะ นี่มันมาตัดเอาไปเลยค่ะเนี่ย
โดนขโมยเมื่อวาน
หายหมดเลย ไม่เหลือเลยนะคะ เหลือแค่2ลูก ต้นนี้คือโดนตัดไปหมดเลยนะตอกเนี่ย อีกเยอะเลย นอกจากเราจะเจอภัยแล้งของปีนี้นะคะ การปลูกทุเรียนแล้วเนี่ย ปัญหาที่2ก็คือ พายุที่มันเข้ามาถล่มสวนเรานะคะ ไม่ว่าจะ ลมที่มาแรงแล้วก็ต้องประคับประคองลูกไม่ให้มันร่วงนะคะ แล้วอันที่3ก็คือคนขโมยค่ะ อันนี้คือเป็นปัญหาใหญ่ของเราเลย เราก็พยายามดูแลมาจนถึงวันสุดท้ายที่เราจะตัดส่งลงแล้วนะคะ เขาคงรู้เวลาเข้าออกของเรา ความเสียหายของสวนเราปีนี้ก็ที่โดนขโมยเลยเฉยๆเนี่ยหมอนทองของเราเนี่ยค่ะ ก็ประมาณเกือบ100กิโลค่ะ กิโลกรัมละเท่าไหร่ลงที่ทุบราคาให้เราก่อนที่เราจะตัดเนี่ยก็อยู่ที่160 บาทนะคะ ก็คูณไปนั่นคือมูลค่าความเสียหายของเรา ที่เกษตรกรทำค่อนข้างยากนะคะ กว่าจะได้เงินมา แต่ก็ต้องมาประสบปัญหาแบบนี้ค่ะ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ